สวัสดีครับ วันนี้ POSPOS นะครับจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ POSPOS Extra เป็นโปรแกรมเสริมนะครับสำหรับเขาเรียกโปรแกรม pos ก็จะมีเมนูหลักๆสามเมนูนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดเมนูที่ชื่อว่าตัว Stock Count หรือเมนูที่ใช้ในการนับสต็อกสินค้านะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นหน้าจอฝั่งลูกค้านะครับ แล้วก็หน้าจอห้องครัวนะครับเราจะเข้านี้แทนนะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเครื่องหมายบวก อันนี้คือเวลาที่เราจะนับสต็อกสินค้านะครับ ประมาณว่าต้องการจะเช็คว่าของในคลังเราเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ไปตรวจสอบกับที่ระบบนะทำยังไงใช่ไหมครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างประวัติของการนับนะครับมาทำการตั้งชื่อประวัติให้เราอัตโนมัติเป็นชื่อวันเวลานะครับจากนั้นเราก็สามารถกดสแกนได้เลย ตัวนี้จะรองรับทั้งกับเครื่องยิงสแกน ถ้าเกิดบางคนแบบมีเครื่องยิงสแกนบลูทูธต่างหากก็สามารถต่อแล้วก็ ใช้เครื่องยิงได้เลย หรือจะใช้กล้องของ iPhone ก็ได้ ซึ่งมันมีความสามารถสูงอยู่แล้ว ในกรณีผมอยู่ในร้านนะครับ ซึ่งเป็นร้านเดียวกับที่ระบบมันล็อกอินเข้าไป ผมจะลองทำการสแกนสินค้าตัวนี้กัน ก็คือเป็นค้อนขนาดกลางนะครับ แล้วก็กดกล้องปุ๊บ อันนี้ก็จะขึ้นกล้องนะครับ ก็ค่อนข้างจะกล้องของ iPhone ก็จะดีนะครับ อันนี้ผมก็จะลองสแกนหลายๆครั้งนะครับ ให้ดูนะครับ อ่านะครับอ่าลองอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นน็อต อ่า พอสแกนเสร็จเนี่ยบางทีเราอยากจะรอนะครับ แล้วก็สแกนอีกทีได้เลยนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดสแกนเสร็จแล้วเราก็กดออกมานะครับ อันนี้ก็เอาตัวแล้วกันนะครับ ให้เป็นสว่านเจาะขนาดใหญ่ เข้าไป อือฮึนะครับ ก็ตรงนี้จริงๆเราสามารถกดเพื่อดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับ เห็นนะ จะมีรายละเอียดสินค้าแต่ละชนิดเลยนะครับ ครบถ้วน เอาล่ะ คราวนี้สมมุติว่าผมจะทำการระบุแล้วกันว่าขนาดไอ้สว่านเจาะขนาดใหญ่มีทั้งหมดกี่ตัว ผมจะสมมุติก่อนแล้วกันว่าในระบบผมมี สี่สิบแปด ตัว แล้วผมก็ได้ได้ สี่สิบแปด ตัวพอดีเลยนะครับ เหลือเชื่อจริงๆ กดเข้าไป แล้วก็น็อตเบอร์ ศูนย์สอง มี หนึ่งร้อยสอง ตัวนะครับ ก็กดเข้าไป หนึ่งร้อยสอง ตัว แต่ขนาดค้อนเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าค้อนขนาดกลางเนี่ย ผมจะลองใส่ไม่ตรง ซึ่งของจริงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ผมจะใส่ไปว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า เท่าทีเอาใหม่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งไม่ตรงนะครับ ก็สรุปก็คือจะมี อ่า ที่ไม่ตรงเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัว น็อต อ่า ถ้าดี รู้สึกจะเป็นค้อนขนาดกลางใช่ไหม อ่า รู้สึกกี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ รู้สึกจะเป็นร้อย ขอดูอีกทีนะกันพลาดนะครับ <laughs> ขออนุญาตอีกทีนะฮะ ก็รู้สึกจะเป็นตัวน็อต อันนี้หนึ่งร้อยสอง อ่า ถูกต้องนะครับ แล้วก็ค้อนขนาดกลางนะครับ อันนี้น่าจะใส่ผิดนะครับ ใส่ผิด ที ร้อยอ่าร้อยห้าสิบกี่น่ากดเร็วนิดนึงอ่านะครับ แล้วก็สว่านเจาะขนาดใหญ่ใช่ไหมอันนี้ สี่สิบแปด นะครับขนาดเจาะขนาดใหญ่ปึ๊บ ก็ สี่สิบแปด นะครับ อ่าโอเคก็จะมีเพียงแค่ไอตัวค้อนขนาดกลางนะครับที่น่าจะไม่ตรงนะครับขาดไปหกตัว ผมสามารถกดตรงนี้ฮะแล้วก็อัปโหลด ตอนนี้ผมกดตรงนี้นะครับระบบมันจะยิงเข้าไปที่ตัว POS กระดิ่งจะขึ้นสีแดงนะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับปึ้งสีแดงแหละฮะ เราสามารถเขาเรียกว่ากดที่สีแดงเพื่อดูรายละเอียดนะครับก็จะเห็นว่าจะมีรายการส่งขึ้นมา ผมจะกดไปที่รายการล่าสุดนะครับ ก็ตรงนี้เลยกดคัดลอกครับจากนั้นก็ไปที่เมนู Stock นะครับ สามารถทำได้หลากหลายนะครับจะเป็นการนำเข้าก็ได้หรือทำการเขาเรียกว่าเช็คสต็อกเราจะไปที่ตรงคำสั่งพิเศษครับ แล้วก็มาที่ตรงที่ชื่อว่าเช็คสต็อกนะครับเราสามารถจะเพิ่ม นะครับลดหรือปรับสต็อกก็ได้ในเคสนี้เราจะเป็นการเช็ค ก็วางเข้าไป place นะครับจากนั้นก็กดปุ่มนี้เลย มาทำการเช็คเลยว่าในเคสนี้เนี่ยนะครับตัวไหนตรงนะครับนะว่าจะมีตัวข้อขนาดกลางที่ไม่ตรงที่ผมบอกว่าผมนับได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ของจริงมันมีหนึ่งร้อยห้าสิบหกเราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อปรับให้มันตรงก็ได้นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตที่ไม่กดแล้วกัน ก็นี่จะเป็นภาพความสามารถคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวโปรแกรมนับสต็อกสินค้านะครับ POSPOS Extra ถ้าสนใจโปรแกรม POSPOS ยังไงก็สามารถติดต่อมาได้ทางเว็บไซต์นะครับ POSPOS นะครับ co นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท POSPOS ดอท ซี โอ หรือ pos pos ดอท ซี โอ หรือถ้าเกิดต้องการคุยนะครับกับอาจารย์ท่านเจ้าที่ก็แอดมาทาง ไลน์ แอดครับ at sign pos pos นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ